สวัสดีครับ แฟนๆ ชาวเทหน้าตักทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในงานเทหน้าตัก Day สองพันยี่สิบสี่ นะครับ First Meeting of the Biggest Thai Poker Community อย่างเป็นทางการครับผม
จริงๆ เราคือสื่อกีฬาโป๊กเกอร์นะครับ ผู้สร้างคอนเทนต์ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ทั้งในเชิงความรู้ความบันเทิงนะครับ เพื่อผลักดัน community นี้สู่ระดับสากลครับ จนมาถึงวันนี้ครับ วันที่เทหน้าตักได้มีโอกาสเชิญชวนทุกท่านนะฮะผู้ที่รักและก็หลงใหลในกีฬาโป๊กเกอร์เนี่ยนะครับ ทั่วประเทศเลยมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับ ในฐานะโป๊กเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ อยากจะเจอหน้าเจอตาทุกคนก่อนดีกว่าว่าเล่นโป๊กเกอร์กันมายาวนานแค่ไหนผมกำลังคุ้นหน้าพี่ท่านนี้มากเลยอะเราไปถึงเบอร์ไหนเราเป็นโปรยังฮะ
ยังครับยังครับ
เราสายโป๊กเกอร์มานานยัง
ก็เล่นสองครั้งครับ
แค่สองครั้งเหรอ
ครั้งแล้วครั้งเล่าครับ
อ๋อแสดงว่ายาวนานมาก ยาวนานมาก แต่ก่อนอื่นครับ เราเริ่มต้นด้วยสิ่งแรกที่ไม่อยากให้พวกคุณพลาดเลย รถข้างหน้า food truck ทานหรือยังครับ เทหน้าตัก food truck คาเฟ่นะครับ รถ food truck สุด cool ที่นำอาหารอร่อยๆ มาเสิร์ฟถึงที่นะครับ เพื่อที่ว่าให้คุณได้ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จอย่าลืมลง Facebook ของคุณ และก็แฮชแท็กต่างๆนะครับ เริ่มต้นด้วยแฮชแท็กเทหน้าตักนะครับแฮชแท็กเทหน้าตักโป๊กเกอร์นะครับแฮชแท็ก ที เอ็น ที Cafe แล้วก็แฮชแท็ก เอ พี ที ไทเปโป๊กเกอร์คลาสสิกสองพันยี่สิบสี่ นะครับ
เมื่อกี้กิน fish and chips ไปครับผม อร่อยมาก ข้างในเนื้อปลานี่โหนุ่มนุ่มมาก
ชอบตรงไหนผมว่าตรงถ้วยนะผมว่าสำหรับคนมือใหม่อะแล้วแบบได้จับสัมผัสถ้วย อารมณ์มันก็อย่างเราอะเราเป็นนักเล่นใช่ไหมเราก็ยังอยากแบบสัมผัสถ้วย อันนี้ก็เขาเอามาให้เราสัมผัสถึงที่นี่เลยก็โอเคครับ happy สักวันหนึ่งผมก็คงต้องได้เหมือนเขาอะครับ
แต่มันเป็น inspiration มากนะครับ พอดีเห็นถ้วยเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ต้องเอาแล้วว่ะ มันต้องต้องมีบ้างที่เป็นของเราอ่ะ ถ้วยแชมป์แบบใหญ่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว
ชอบตรงโต๊ะฮะ โต๊ะรางวัลฮะ เราต้องสร้าง inspire ให้ตัวเองครับว่าถ้าเราจะไปแข่งเราต้องอยู่ตรงนั้นแล้วจับหัวสิงโตให้ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือจะมาจับอันนี้ก็ได้นะไม่ติดเหมือนกันได้หมด ผมโอเค ผมได้หมดเลย อันนี้ก็ดีฮะ อันนี้ก็ดี อันนี้ดีสุด
ทำไมประเทศไทย ยังไม่เปิดให้จัดการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการอย่างถูกกฎหมายได้สักที
ตัวเลขที่เติบโตมันแสดงให้เห็นแล้วว่าแบบตลาดไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือตลาดต่างประเทศนะครับเอ่อมีคนเข้ามาใน community เยอะขึ้น
อย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างคิดว่าดีมากในสังคมโป๊กเกอร์คือทุกคน support กันจริงๆ
ผมว่ามันก็จะมี mission ของแต่ละคนที่อยากแข่ง อยากอยากฝึกตัวเองใช่ไหมฮะอยากเริ่มจากทัวร์เล็กๆ บางคนเนี่ยฝันใหญ่อยากไปแบบ Triton อะไรเงี้ยแบบอันนั้นคือ personal journey
ในฐานะที่ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็อยากให้ทุกคนศึกษาจริงๆ เพราะไม่ใช่ว่าเห็นว่าคลิปผมเล่นแล้วเฮ้ยผมประสบความสำเร็จหรือผมไม่ประสบความสำเร็จเฮ้ยอันนี้ผมต้องทำแบบนี้ แล้วคิดว่าแค่ spot เดียวอ่ะฉันจะทำแบบนี้ แต่ว่าในก่อนหน้าคุณไม่ได้ศึกษาอะไรเลยครับ เลยอยากให้กลับไปศึกษาพัฒนาเรื่อง skill ตรงนี้เยอะๆครับ
ขอให้ community ไทย run good ฮะ
ส่วนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นช่วง Talk Live ครับ เพราะปกติเราได้ดูกันแต่ในออนไลน์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานสดๆ แล้วก็มีทั้งพี่ปุณณัทพี่เต็นที่แบบว่าเป็นไอดอลครับผม
ได้รู้จักทางด้านของวิทยากรอย่างพี่เต้นพี่ปุณณัทสัมภาษณ์ด้วยดีมากเลยครับ
คราวนี้เรามาฟังคำถามจากข้างล่างเชิญครับ
community พวกเราเนี่ยครับจะผลักดันให้มันพัฒนาโป๊กเกอร์ไทยยังไงอะครับ
ต้อง grow awareness ว่าโป๊กเกอร์มันไม่ใช่การพนันนะมันเป็นเกมใช้ skill ถูกไหมครับ ในเชิงของภาครัฐมันก็จะต้องอยู่ที่เราหาจุดลงตัวในการของว่าหา benefit เข้าประเทศ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันถูกระบบอะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการคิดว่าทำยังไงมันถึงจะ balance ออกมาทุกฝ่ายสำหรับในมุมมองของผู้เล่นทั้งของ operator ทั้งของประเทศเราอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยครับในมุมมองผม
เชื่อว่าฝันนั้นใกล้จะเป็นจริงเต็มทีแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกรับเชิญทั้ง สาม ท่านของเราด้วยนะครับ
ครับ
มาถึงช่วงนี้นะครับ เป็นไฮไลท์สำคัญของเทหน้าตัก Day เลยครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ต้อนรับ The Phenomenon นะครับ Collection นะครับ เทหน้าตัก X Hold'em ครับผม
ตอนเราเดินเข้ามาก็เห็น เอ๊ะนายแบบนางแบบมาทำอะไร เฮ้ย มีแบบว่าเดินแฟชั่นด้วย
เสื้อลายสวยมากที่มา collab ตรงนี้อ่าเอา hood หนึ่งตัว เจอร์ซี่หนึ่งตัว แล้วก็เสื้อทีเชิ้ตหนึ่งตัวครับผม เอาไปใส่เล่นที่ เอ พี ที
นี่ครับ นี่วันนี้เหมือนมาได้ความรู้ด้วยมาช้อปปิ้งด้วย มีเสื้อเสื้อยืด สอง ตัวครับ ของเอ่อ Hold'em ด้วยแล้วก็มี hood ครับ ตัวหนึ่งแล้วก็มีคอลเลกชันเก่าของเทน่าตัก แล้วก็มีแก้ว มีที่รัดกระเป๋า ชอบชอบโป๊กเกอร์ครับ ชอบชอบเล่นนะ แต่ฝีมือนี่ยังไม่ถึงไหนเพิ่งเพิ่งมือใหม่เลยครับ
สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการเทหน้าตักทุกคน วันนี้ฝนโปรโป๊กเกอร์สาว มาในฐานะ host รายการใหม่ของเทหน้าตักค่ะ นั่นก็คือรายการ Date with the Pro จะบอกว่ารายการนี้นะคะ Date with the Pro หลายคนคงได้เห็นแบบโปรชาวไทยเนี่ยไปแข่งขันทั่วโลกแล้ว มีใครอยากรู้ไหมคะว่าวันๆที่โปรโป๊กเกอร์เขาไม่ได้อยู่บนโต๊ะโป๊กเกอร์เขาทำอะไรกันบ้าง รายการนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูว่าโปรเขาเนี่ยมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กมีมุมไหนที่ทุกคนไม่เคยเห็น รับรองว่าสนุกตื่นเต้นแล้วก็ exclusive เฉพาะเทหน้าตักแน่นอนค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคนผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยนะครับ ผมจะมาแนะนำรายการใหม่ล่าสุดของช่องเทหน้าตักนะครับ นั่นก็คือพบหมอออลิน ก็เป็นรายการที่จะมาพูดคุยถึงปัญหาเกี่ยวกับโป๊กเกอร์นะครับมาวินิจฉัยถึงข้อบกพร่องในการเล่นของทุกคน แล้วก็เสริมสร้าง fundamental เสริมสร้างพื้นฐานที่ดีในการใช้ชีวิตเล่นโป๊กเกอร์ไปด้วยกันทุกๆคนนั่นเองครับ ผมจะมาให้ทุกคนทำแบบทดสอบเบื้องต้น วินิจฉัยเบื้องต้นก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าเวลาเราไปหาหมอใช่ไหมเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเราป่วยเป็นอะไร เราจะได้รู้ว่าปัญหาเบื้องต้นของเราคืออะไร จากการทำแบบทดสอบเหล่านี้นั่นเองครับ
ชอบเกม ชอบแบบที่มีเล่นเกมเพราะเห็นบรรยากาศเลย คิดว่าแบบจิตวิญญาณของคนเล่นโป๊กเกอร์ชอบการแข่งขันมั้งถึงเวลาแข่งเกมก็คือทุกคนแบบจับมือถือเล่นกันแบบมีวินัยมากแล้วก็ตั้งใจแข่งกันมากอะไรเงี้ยชอบ part นั้น แต่ว่ารวมๆก็ชอบแบบทั้งคนที่มานะครับ สถานที่ก็เลือกได้ดีเพราะว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่เจ้าของเขาก็แบบอินกับโป๊กเกอร์ด้วยใช่ไหมไวป์อะไรมันก็เลยแบบเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะบรรยากาศก็เลยดีฮะ
ก็ดีใจนะครับได้มาเจอคนที่เคยเจอหน้าที่ต่างประเทศนะครับ ไม่เคยมาเจอที่เมืองไทยก็ได้มาเจอกันครับผม ก็จากที่ไม่รู้จักกันก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้ว เจอกันบ้างอะไรนี้ในเมืองไทยครับผมก็ดีใจครับได้เจอคน
อ๋อก็ดีครับงานสนุกมากได้เจอคนเยอะๆได้เจอโปรฟังทัศนคติเขาว่าคิดยังไงนู่นนี่อ่าอ่าก็เจอพี่น้องเยอะเลยครับบางคนที่เพิ่งเจอครั้งแรกที่อย่างไปแข่งกลับมาก็พูดคุยกันสนุกชวนไปนู่นนี่แบ่งปันความคิดเรื่องโป๊กเกอร์กัน
รู้สึกดีครับทุกคนก็ friendly ดีครับ แล้วก็ได้แชร์พวก hand อะไรอย่างเงี้ยว่าเคยเล่นอะไรกันมา แล้วก็ประสบการณ์ ก็สนุกดีครับสนุกดี ผมไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะมาเจอนี่ก็ดีเหมือนกัน
รู้สึกว่าได้เจอกับอ่าผู้คนที่คลั่งไคล้หรือว่าหลงใหลในกีฬาโป๊กเกอร์ แล้วก็ได้แบบว่ามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้น ถือว่าเป็นงาน meeting ที่แบบว่าครั้งแรกนะสำหรับโป๊กเกอร์ของผมที่แบบโอ้รู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างมี power นะ แล้วก็ค่อนข้างอบอุ่นครับผม
ก็ บรรยากาศเป็นกันเองมากครับผมคนเยอะมากเลย แล้วก็ดีใจที่ได้เจอเหล่าโปรทั้งหลายครับ เรียกว่าเป็นงานที่อบอุ่นครับ เพราะว่าปกตินักโป๊กเกอร์ในไทยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับ ก็ได้เจอกันอีเวนต์ต่างประเทศนานๆที แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ามันได้กลับบ้านครับ
งานวันนี้ประทับใจมากครับดีมากครับแบบ organize ก็ดีแล้วก็แบบอีเวนต์ต่างๆแบบเหมือนเขาคิดคิดมาอย่างดีเลยครับ ผมเชื่อว่าก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาอีกก็มาแน่นอนครับ
ก็ดีครับเหมือนได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วย แล้วก็ได้มาเจอแบบพี่น้องๆที่ไม่ได้เจอนานด้วยอะไรเงี้ยเพราะก็ไม่ค่อยอยู่ไทยอยู่แล้วนะก็จริงๆวันนี้ก็ รู้สึกว่าจริงๆ support ของ community ไทยกับโป๊กเกอร์ค่อนข้างดีขึ้นมีคนเข้าใจแบบเหมือนเกมมากขึ้นว่ามันเป็นยังไงนู่นนี่แล้วก็การที่แบบหลายคนแบบ support ให้อยากให้จัดที่ไทยได้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมเทหน้าตักนะ ความจริงไม่ใช่แค่เรื่องเทหน้าตัก Day แต่ว่าช่องก็แบบ เฮ้ย ตอนนี้ช่องมันกำลังมาแรงเนาะมีแบบยูทูบเบอร์มาเล่น มี vlog มีรายการต่างๆ มันกลายเป็นเหมือนอีก อีก ช่องเรอะอีกแบบแขนงหนึ่งที่เทหน้าตักตอนนี้ก็เรียกว่าพูดตามตรงก็เป็นผู้นำอะคนที่แบบเออเมื่อกี้ขนาดตอนที่ บนเวทีนะ ที่เขาคุยกันว่า อะไรที่ทำให้เอ้ยในโป๊กเกอร์เมืองไทยมันมาแรงอะก็พูดตามตรง อันนี้ไม่ได้อวยกันแต่เทหน้าตักก็เป็นส่วนหนึ่งแหละทำให้แบบคนมันคุ้นชินมีบรรยากาศเห็นภาพบรรยากาศพวกนี้ฮะ
แสดงความยินดีกับทีมงานเทหน้าตักนะครับจัดงานออกมายิ่งใหญ่แล้วก็คนมาล้นหลามจริงๆครับผม
อ่าก็ยังไงก็แสดงความยินดีกับเทหน้าตักนะครับที่จัดงาน meeting ครั้งแรก จัดได้ดีมากครับ คนเยอะมาก
ดีใจแล้วก็รู้สึกแสดงความยินดีกับทางด้านเพจเทหน้าตักด้วยนะครับผมที่เป็นเพจ community พัฒนาขึ้นมาณตอนนี้ถือว่าคนสนใจเยอะมากจริงครับผม แล้วก็ขอให้พุ่งต่อไปจนขับเคลื่อน pokerthai ให้จัดที่ไทยได้จริงๆนะครับ ต้องขอบคุณเทหน้าตักด้วยครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีกับเทหน้าตักด้วยนะครับ ที่มีเทหน้าตัก Day ครั้งแรก ผมคิดว่าจะมีครั้งต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการตอบรับดีมากนะครับ
แล้วไม่น่าเชื่อเขาจะเชิญพวกเราสามคนมาทุกรอบ
ทุกปี ทุกปี
ยืนแบบอย่างเงี้ยสัมภาษณ์แบบเนี้ย
เพราะว่าโป๊กเกอร์เป็นทักษะเกมนะครับ เป็นเกมกีฬาที่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มี specific หรือเจาะจงว่าใครเก่ง หรือใครห่วยเสมอไปนะครับ มันเป็นเกมที่จบไปรอบๆ จบเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ พอจบไปก็เริ่มกันใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวที่จะเล่นโป๊กเกอร์นะครับ เพราะโป๊กเกอร์เป็นเกมกีฬา
พอมันมี community แบบนี้ครับ ได้แลกเปลี่ยนกันจริง ๆ มันทำให้เราได้พัฒนาทั้งวิธีคิดทั้ง skill ต่างๆ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้วงการโป๊กเกอร์ไทยมันพัฒนาขึ้นครับ
หวังว่าประเทศไทยจะมีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันโป๊กเกอร์ในบ้านเราสักทีเราจะได้นั่งแข่งขันโป๊กเกอร์กันไป แล้วก็ดู ทีวีจอใหญ่ ๆ ถ่ายทอดสดฟุตบอลแมตช์สำคัญให้ดู
เอาจากใจเลยนะ เพราะว่า pokerthai อ่ะไปได้ไกล
ก็จริงๆวันนี้ก็มีการพูดเรื่องผลักดันค่อนข้างเยอะซึ่งผมก็ค่อนข้างดีใจที่เห็นว่าหลายๆคนที่แบบผมอาจจะไม่ได้เจอมาก่อนเข้าใจโป๊กเกอร์แล้วก็อยากให้มันถูกจัดในประเทศเราในรูปแบบที่มันค่อนข้างที่จะ ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วก็อยากให้แบบ ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยคนที่สมมติว่าเป็นกองเป็นคนที่คอยเชียร์อยู่ทางบ้านแล้วผมก็ขอบคุณมากๆแล้วกันที่ที่คอยเชียร์ผมมันก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับในส่วนของเรื่องของว่าประเทศเราจัดได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวอยากให้ใจเย็นก่อนแล้วก็ให้ดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับว่าถ้าเกิดว่าถึงวันหนึ่งเวลามันเหมาะสมแล้วก็ทุกอย่างมันลงตัวมันก็จะเกิดขึ้นได้เองครับขอบคุณครับ
วันนี้พวกเราทั้งสามคน
ขอลาไปก่อน
บอลหรือเปล่าบอกชื่อป่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะพวกเราทั้งสามคน
สวัสดี ขอขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่พวกเราทั้งสามคนมีนบอลเติ้ลอะไรอย่างงี้ป่ะมันแบบนี้ป่ะ
อ๋อต้องเอายาวงั้นเลยเหรอ
น่ะ สำหรับวันนี้
พวกเราทั้ง
พูดสำหรับวันนี้แล้วส่งมา
สำหรับวันนี้
ส่งให้มันก่อนดิ
อ๋อส่งนี้เหรอ
เอาใหม่
สำนี้วันหลับ
เฮ้ยไม่ต้องปวด
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้